เทศบาลตำบลหนองแค เป็นหน่วยงานการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น เดิมชื่อ เทศบาลตำบลหนองตาเดี้ยง จัดตั้งขึ้นโดยพระราชกฤษฎีกา พุทธศักราช 2483 สำนักงานเดิมเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว ซึ่งเช่าจากเอกชน ตั้งอยู่ที่ตลาดหนองแค บนคันคลองระพีพัฒน์ ต่อมาเทศบาลหนองตาเดี้ยง ได้มีการขยายอาณาเขตเพิ่มขึ้น และย้ายสำนักงานหลายครั้ง จนมาถึงที่ตั้งสำนักงานปัจจุบัน ตั้งอยู่ในอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครโดยประมาณ 86 กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดสระบุรีประมาณ 21 กิโลเมตร อาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลหนองไข่น้ำ และตำบลหนองปลาหมอ ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลกุ่มหัก ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลหนองจระเข้ ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลไผ่ต่ำ จำนวนประชากรในเขตพื้นที่ตำบลหนองแค ประมาณ 12,000 คน ไม่รวมประชากรแฝง คิดเป็นจำนวนครัวเรือนโดยประมาณ 6,619 ครัวเรือน นำทีมบริหารงานโดย นายสุนทร เข็มนาค นายกเทศมนตรีตำบลหนองแค และทีมบริหาร นายองอาจ พัฒนทอง รองนายกเทศมนตรี นายสำรวย การสมเพียร รองนายกเทศมนตรี นายเอกชัย จันสุรไพโรจน์ เลขานายกเทศมนตรี นายผดุงเกียรติ หานกุดตุ้ม ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ฝ่ายนิติบัญญัติ เทศบาลตำบลหนองแค มีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 2 เขต ดังนี้ สมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 นายปิยะ เมฆสวัสดิชัย ประธานสมาชิกสภาเทศบาล นายบุญยัง ยอดคู่ สมาชิกสภาเทศบาล นางสาววันเพ็ญ ติ๊บวงศา สมาชิกสภาเทศบาล นายสมมาตร จึงรัศมีพานิช สมาชิกสภาเทศบาล นายวิเชียร จรจรัญ สมาชิกสภาเทศบาล นางสาวระพีพันธ์ ตั้งตระกูลเจริญ สมาชิกสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 นางบุษบากร บุญยภักดิ์ รองประธานสมาชิกสภา นายสำราญทองสุข สมาชิกสภาเทศบาล นายสมพรโตมงคล สมาชิกสภาเทศบาล นายพรโชคดี เลี้ยวไพโรจน์ สมาชิกสภาเทศบาล นายหัตถพงศ์ กิติอัมพร สมาชิกสภาเทศบาล นายอาเดียว มันทวิถี สมาชิกสภาเทศบาล ฝ่ายข้าราชการประจำส่วนราชการ นำทีมโดย นายพิสิทธิ์ วงศ์ประเสริฐ ปลัดเทศบาลตำบลหนองแค โดยมี นางสาวกันพิชยา พลากุล รองปลัดเทศบาลตำบลหนองแค นางรสสุคน กมลเวคิน หัวหน้าฝ่ายปกครอง รักษาราชการหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสุดฤทัย ศักดิ์นรารักษ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง รักษาราชการผู้อำนวยการกองคลัง นายชุมพลจึงพิทักษ์อุดม ผู้อำนวยการกองช่าง นางสาวสิริการ ดำมณี ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จ่าสิบเอกสาธิต หนูเล็ก ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์ นางสาวจันเพ็ญ จุนวานิช ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม นายจักสาร จึงรัศมีพานิช ผู้อำนวยการกองการศึกษา สภาพทางเศรษฐกิจ อาชีพของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองแค ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย พนักงานในบริษัท โรงงานอุตสาหกรรม ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เกษตรกรรม และประกอบธุรกิจส่วนตัว สถานที่ราชการมีทั้งหมด 12 แห่ง ธนาคาร 8 แห่ง โรงแรม 6 แห่ง ปั๊มน้ำมันและก๊าซ 4 แห่ง โรงงานอุตสาหกรรม 3 แห่ง โรงพยาบาล 1 แห่ง และโรงรับจำนำ 1 แห่ง สภาพทางสังคม ประชาชนโดยรวมมีลักษณะความเป็นไทยโดยดั้งเดิม รักสงบ ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี มีความสมัครสมานสามัคคี ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างกลมเกลียว นอกจากนี้ประชาชนส่วนใหญ่ยังได้รับการบริการขั้นพื้นฐาน ในเขตเทศบาลตำบลหนองแค มีสถานการศึกษารองรับความต้องการทางด้านการศึกษาถึง 7 โรงเรียน โรงเรียนสังกัดเทศบาลตำบลหนองแค จำนวน 5 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนเทศบาล 1 นาเริงราชบำรุง บริหารงานโดย นางสาวธีราภรณ์ จึงรัศมีพานิช ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเทศบาล2 วัดเสนานฤมิตร บริหารงานโดย นายก่อพงษ์ปิ่นน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเทศบาล3 วัดสหมิตรมงคล ตั้งตรงจิต 6 บริหารงานโดย ดร.วิเชษฐ์เทียนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเทศบาล4 หนองแคอนุสรณ์ บริหารงานโดย นางสาวสุพิน ตระกูลตั้งอนันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเทศบาล 5 วัดเกาะกลาง บริหารงานโดย นายจักสาร จึงรัศมีพานิช รักษาราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านศาสนา มีวัดจำนวน 5 แห่ง เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่ ด้านสาธารณสุข ศูนย์บริการสาธารณสุข ตลาดเทศบาล และตลาดเอกชน ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สถานีดับเพลิงกลุ่มองค์กรที่จัดตั้งขึ้น เช่น กลุ่มสตรี อปพล กลุ่มอาสาสมัครด้านสาธารณสุข กรรมการชุมชน ซึ่งคอยสนับสนุน สร้างความสามัคคี และช่วยเหลือกันในชุมชน สภาพโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคม มีถนนคอนกรีต ถนนลาดยาง ถนนหินคลุก รวมทั้งหมด 108 สาย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ตลอดจนพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ ทางด้านไฟฟ้าสาธารณะและจุดเสี่ยง ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง กล้องวงจรปิดในจุดเสี่ยง คิดเป็น100%ของพื้นที่ทั้งหมดในเทศบาลตำบลหนองแค ทางด้านแหล่งน้ำธรรมชาติ มีคลองระพีพัฒน์และคลองหนองแค เป็นแหล่งน้ำสำหรับเกษตรกรประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลิตภัณฑ์ชุมชน 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ไพศาลหมูทุบ โอท็อป 4 ดาว ของเทศบาลตำบลหนองแค ภายใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนกลุ่มพลังมวลชน องค์กรเอกชน และภาคีเครือข่ายต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการในด้านต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน และเพื่อให้เทศบาลเป็นที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้บุคลากร และการจัดการหน่วยงานมีประสิทธิภาพ และสามารถบริหารกิจการสาธารณะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และความพึงพอใจ ต่อการมารับบริการ ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาของเทศบาลดังนี้ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาส่งเสริมอนุรักษ์ ฟื้นฟูศาสนา วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และแหล่งท่องเที่ยว 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์กรและบุคลากรภาครัฐ สู่การบริหารจัดการที่ดี 5. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย และกระบวนการประชาสังคม การดำเนินการตามยุทธศาสตร์การพัฒนาของเทศบาลในเชิงรุก มีทิศทางการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นระบบ นำไปสู่การได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเทศบาล รางวัลการบริหารจัดการที่ดีสำหรับองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานดีเด่นในการใช้แพลตฟอร์ม Traffic Fondue เพื่อการบริการประชาชนและจัดการปัญหาเมืองในเขตพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรางวัลทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนคุณาธร จึงผลักดันให้การพัฒนาเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับจากประชาชน หน่วยงานภายใน หรือแม้แต่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และมีเป้าหมายในการพัฒนาเมืองและประชาชนให้เจริญก้าวหน้าภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองแห่งการพัฒนา ประชารัฐร่วมใจ บริหารโปร่งใส นำสังคมไทยสู่สากล